ช่วงนี้ไพ่ขึ้น The Moon เลยนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่ามีหลายเรื่องนะครับที่ให้ต้องทบทวนต้องให้คิดต้องให้เป็นห่วงเป็นใยนะครับใบที่สองนะครับในเรื่องของอัศวินไม้เท้าใครบางคนก็กำลังอยู่ในช่วงของการเดินทางกลับมากรุงเทพหลังจากไปทำบุญนะครับแล้วก็มีสิ่งต่างที่ดีนะครับหอบบุญมานะครับอาจจะมีช่วงรถติดหรือว่าเรียกว่าไหลๆจริงๆก็คือวันนี้แหละนะครับเพราะว่าหลายๆคนยังไม่เปิดทำงานบางคนอาจจะเปิดวันพรุ่งนี้หรือใครบางคนก็เปิดแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนวันอาทิตย์ก็ต้องบอกว่าต้องกลับมาขยันกระตือรือร้นนะครับใบที่สามครับได้ไพ่เจ้าชายดาบนะครับช่วงนี้คนวันอาทิตย์ ห้ามใจร้อนนะครับเจ้าชายดาบกับ The Moon นี่แปลความหมายถึงความร้อนรุ่มความกังวลใจคิดห่วงใยทุกสิ่งทุกอย่างการงานใครบางคนอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะยกย้ายหรือกำลังจะรุ้นงานใหญ่ๆอยู่นะครับมาดูนะครับใบที่สี่ครับอ่ะขอให้อุตสาหะวิริยะไว้ถ้าใครกำลังรุ้นงานใหญ่นะครับคิงดาบแปลความหมายว่าให้เข้มแข็งให้หนักแน่นใบที่สามใบที่สี่ใบที่ห้าใบสุดท้าย The Star เรียกว่าหลายๆใบที่เข้ามาในช่วงนี้จะมีเจ้าชายดาบกับ The Moon คือความคิดเล็กคิดน้อยหรือว่าละเอียดบางทีมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องทุกข์นะครับบางทีเราห่วงใยหรือว่าเรารอบคอบมันก็ให้ความสำคัญกับความรู้สึกสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนวันอาทิตย์ใช้เงินเยอะนะไม่ขึ้นไพ่เหรียญเลยสักใบนะครับแต่ขึ้นไพ่ความเข้มแข็งคิงดาบกับ The Star และอัศวินไม้เท้าก็เรียกว่าจงภาคเพียรจงเพียรพยายามทุกอย่างจะได้ดีมาดูครับเรื่องความรักครับในช่วงนี้มีเจ้าชายดาบ The Moon แปลความหมายว่าการคิดเล็กคิดน้อยหรือความว้าวุ่นหรือว่าอาจจะมีเรื่องปากเสียงกันบ้างเพราะฉะนั้นก็ต้องให้คนวันอาทิตย์เอาใจใส่ในเรื่องของคำพูดหรือระมัดระวังคำพูดส่วนคนโสดครับในช่วงนี้เดินทางไปไหนนะครับมีโอกาสจะพบกับผู้ใหญ่อายุมากนะครับคิงดาบ The Star เพราะฉะนั้นคนโสดของวันอาทิตย์นะครับมีดวงคนเข้ามาในชะตาชีวิตเป็นผู้ใหญ่และมีเกณฑ์ที่จะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนที่มีตำหนิหรือว่ามีอุปสรรคมาก่อนหน้านั้นเข้ามาในชะตาชีวิตแต่ต้องบอกเลยนะครับ เป็นคนที่ดุหรือว่าขี้หึงหน่อยเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์ก็ต้องรู้จักยอมนะครับการเงินการทองในช่วงนี้เข้าซ้ายออกขวานะครับสุขภาพครับต้องบอกว่าเจ้าชายดาบ The Moon เนี่ยยังมีความกังวลหรือว่าความคิดเพราะฉะนั้นบางคนนอนไม่หลับบางคนอาจจะนอนไปแล้วตื่นมาอีกเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาใจใส่ในช่วงนี้ให้ปล่อยวางหรือว่าหลังจากไปทำบุญมาแล้วกุศลผลบุญสิ่งต่างที่ดีเนี่ยก็จะช่วยให้คนวันอาทิตย์แก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างไปได้อ่ะ มาดูซิว่าช่วงนี้คนวันจันทร์จะเป็นเช่นไร หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าดูนะครับคนวันจันทร์ครับเปิดได้ไพ่ The Lover ช่วงนี้ต้องอาศัยกลุ่มคนทีมพูดคุยเพราะฉะนั้นใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าการทำงานที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มใหญ่ๆจะโดดเด่นนะครับใบที่สองครับราชีดาบเรียกว่าคนวันจันทร์นักสู้เข้มแข็งมีความอุตสาหะเพียรพยายามคือพวกราชีดาบเนี่ยแน่วแน่จิตใจอยากจะทำอะไรแล้วขอให้ตรงดิ่งไปเลยจะประสบความสำเร็จได้ใบที่สามครับเจ้าชายเหรียญช่วงนี้คนวันจันทร์ จะพึ่งพาอาศัยลูกหลานบริวารได้ก็เรียกว่าเจ้าชายเหรียญเนี่ยคนอายุน้อยกว่านำความสำเร็จมาให้การเงินการทองรวมถึงใครที่อยากจะเปลี่ยนงานนะครับเจ้าชายเหรียญคือจะได้รับข่าวดีสิ่งต่างๆนะครับการซ่อมการแซมการเปลี่ยนแปลงนะครับใบที่สี่ครับได้ไพ่พระสังฆราชโอ้ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าคนวันจันทร์ใจบุญใจกุศลนะครับไปวัดไปวาทำบุญช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมานะครับก็ช่วยเหลือเกื้อกูลคนนู้นใบที่ห้านะครับ Tower ซ่อมแซมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหาสิ่งต่างได้มาข้าวของใหม่เปลี่ยนแปลงบ้านใหม่ซ่อมแซมบ้านใหม่หรือว่าเปลี่ยนรถคันใหม่นะครับซ่อมแซมรถคันใหม่ก็ต้องบอกว่าคนวันจันทร์ได้ดีช่วงนี้รวมถึงการโยกย้ายนะครับการงานย้ายที่อยู่หรือว่าเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้มันเหมาะสมดีขึ้นไม่มีพยานอันตรายนะครับเพราะพระสังฆราชนะครับ The Lover และก็ Tower หมายถึงการเปลี่ยนแปลงด้านที่ดีครับในเรื่องของความรักครับสำหรับใครที่โสดอยู่นะครับช่วงนี้พบรักพบเนื้อคู่แน่นอนครับเพราะฉะนั้นแต่งตัวให้สวยแต่งตัวให้หล่อใครเข้ามาในชะตาชีวิตในช่วงนี้นั่นแหละครับคนนี้แหละครับรักผูกพันเพราะอิทธิพลของพระสังฆราชนะครับใครบางคนไปงานบวชมาไปเวียนเทียนมาไปนะครับก็เรียกว่าไปแห่เทียนเข้าพรรษามาแม่พบรักครับสนิทสนมนี่แหละครับต้องบอกว่าใครเจอในช่วงนี้พระสังฆราชคือเขาเรียกว่าบุญนะครับพากันมาให้เจอมีโอกาสพบรักมีความผาสุกและรักครอบครัวนะครับดีขึ้นสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วและอยากมีลูกมีหลานนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่ามีข่าวดีนะครับเอ๊ะเข้าพรรษายังไงมีลูกมีหลานเนาะ <laughs> เรียกว่าคนวันจันทร์รักกันมากขึ้นครอบครัวดีมากขึ้นนะอ่ะช่วงนี้ต้องบอกว่าสุขภาพนะครับแข็งแรงใครที่อยากจะทำความสวยความงามศัลยกรรมมีดวงโดดเด่นนะเพราะไฮโลแฟนคือเจอคนเก่งหรือว่าหมอฝีมือดีอ่ะ วันอังคารครับได้ไพ่ฤาษีเลยนะครับไพ่ Hermit แปลความหมายว่าใจบุญใจกุศลช่วยเหลือนะครับเพิ่งผ่านในเรื่องของการทำบุญมาเข้าพรรษาหรือว่าอาสาฬหบูชาตัวนี้ก็ขึ้น Hermit ก็เรียกว่าความดีไม่มีภยันอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับใบที่สองครับเก้าถ้วยอาหารของกินเจ้าเนื้อสิครับนะครับใจบุญนะครับช่วยเหลือคนนู้นคนนี้นะครับนำอาหารความสุขสิ่งต่างแจกจ่ายให้กับคนนู้นคนนี้ใบที่สามครับอัศวินเหรียญใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียครับช่วงนี้ต้องบอกว่าคนวันอังคารจะมีงานใหญ่ๆเข้ามาในช่วงนี้อัศวินเหรียญต้องใจถึงนะถ้ามีการลงทุนการทำอะไรแล้วแต่ลุยไปเลยพวกอัศวินเหรียญเนี่ยได้ตังค์แน่นอนนะครับใบที่สี่ครับได้ไพ่ราชินีถ้วยด้านความรักครับช่วงนี้ต้องบอกว่าถูกโฉลกกับผู้ใหญ่คนอายุมากนะครับจะเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับหรือว่าบางคนนี่อยากให้คนวันอังคารเนี่ยเป็นแม่บ้านอยู่เฉยๆเลยคือสามีเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่โสดอยู่นะช่วงนี้จะถูกโฉลกกับคนที่ใจบุญใจกุศลผู้ใหญ่มีฐานะการเงินการทองที่ดีและเขาอยากได้คนดีเพราะฉะนั้นคนวันอังคารทำอย่างที่อาจารย์บอกคือพูดง่ายๆว่าเก่งในเรื่องของอาหารขนมนมเนยดูแลเอาใจจะดีมากครับส่วนคนมีครอบครัวแล้วนะครับต้องบอกว่าจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันใครมีปัญหาใครขัดแย้งกันอยู่คืนดีแน่นอนใบที่ห้าครับ ห้าถ้วยระวังสุขภาพไว้สักนิดนึงนะครับมันไม่ได้ร้ายแรงนะเพราะไพ่ฤาษีเนี่ยเป็นไพ่ดีแต่เจ้าเนื้อครับคนวันอังคารในช่วงนี้กินเก่งทานเก่งไม่พึงพอใจรูปร่างของตัวเองเห็นไหมคอตกเลยนะครับกินเก่งทานเก่งไม่พอใจแต่ที่ไหนได้ปากของตัวเองแท้ๆนะครับกินนู่นกินนี่พอกินเสร็จก็บ่นอ้วนนะครับพอสุดท้ายก็ยังกินเนี่ยแหละครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าบังคับตัวเองให้มาออกกำลังกายนะครับกินเก่งก็ถือว่าดีออกกำลังกายบางทีคนบอกฝนตกอาจารย์แม่ออกในบ้านก็ได้ไม่ต้องไปกังวลครับนะครับเดี๋ยวนี้เขาสามารถที่จะมีการออกกำลังกายอะไรต่างๆในบ้านเพราะฉะนั้นห้ามมีข้อแม้ครับคนวันอังคารเรื่องเดียวครับนะครับตามใจปากแต่ถามว่ามีความสุขไหมมีความสุขแต่สุดท้ายก็บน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 เนี่ยใครเป็นอยู่บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นหนุ่มวันอังคารสาววันอังคารหรือว่านะครับเพศที่สามวันอังคารเป็นอย่างนี้เลยทั้งสิ้นนะครับส่วนคนมีครอบครัวแล้วช่วงนี้นะครับจะมีโอกาสนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลหรือว่ามีเกณฑ์ลงทุนร่วมกันด้านการงานนะครับต่อให้อยู่บ้านนะครับก็มีการงานเข้ามาก็เรียกว่าได้ตังค์เพราะบอกแล้วว่าใจถึงเอาไว้นะและสำคัญที่สุดใครที่อยากจะมีลูกมีหลานนะครับช่วงนี้คนวันอังคารนะครับมีดวงตั้งครรภ์ด้วยเออไพ่แห่งราชินีถ้วยไพ่แห่งความเป็นแม่และถ้ามีลูกช่วงนี้นะครับเรียกว่าลูกนำโชคนำราบมาและสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคให้เสี่ยงเรื่องของเบอร์นะครับเลขกทรถนะฮะอัศวินเหรียญนี่คือกทรถนะครับจะให้โชคให้ราบนี่ครับนี่คือดวงคนวันอังคาร หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าครับ คนวันพุธครับ ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนด้วยนะครับ ช่วงนี้เป็นอย่างไรครับ เจ้าชายถ้วย อันนี้เป็นไพ่ดีครับ เป็นไพ่ศีลสมาธิความรู้สึกนะครับ บางคนก็อ่ะงดเหล้าเข้าพรรษาแล้วนะครับ ก็ทำความดี เจ้าชายถ้วยนี่เป็นไพ่บุญกุศลนะครับ และเป็นความรู้สึกที่ดี เดินรอยตามความรู้สึกลางสังหรณ์จิตใจนะครับใบที่สองครับสิบไม้เท้าช่วงนี้การงานจะเข้ามาตลอด คนวันพุธมีงานใหญ่ๆ แล้วก็เข้ามาจากคนรู้จักบ้างหรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องนะครับ ใบที่สามครับ แปดถ้วย ช่วงนี้ต้องบอกว่านอนดึกสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าการงานเนี่ยบางทีมันมีเข้ามาแล้วบางทีกลางวันนะเที่ยวดูหนังฟังเพลง ไปเน้นตอนแบบเย็นๆหรือว่าตอนมืดๆตอนดึกๆ คือมันอารมณ์ศิลปินนะคนวันพุธอะนะครับ ใบที่สี่ครับสองไม้เท้า และจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องมีคนช่วยเหลือ บางทีลำพังคนเดียวเนี่ยมันไม่ได้นะครับจะเรียนน้องๆหนูๆเนี่ยจะเรียนจะทำอะไรแล้วแต่ประสบความสำเร็จแต่ต้องมี partner คู่หู หรือพูดง่ายๆว่ามากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป มันจะช่วยเหลือพยุง เพราะว่าช่วงนี้คือความอ่อนไหว และบางทีมันไปเน้นความรักมากกว่านะครับ ใบที่ห้าครับ Temperance ช่วงนี้การเงินเข้าซ้ายออกขวา ใช้เก่งแต่ไม่อดนะ พวกถ้วยเนี่ยมีเงินเข้ามาตลอด เพราะว่าคนวันพุธในช่วงนี้ปากเป็นเอกคำพูดเอาใจคนเก่งค้าขายติดต่อพูดคุยเนี่ยได้เงินเรื่อยๆ เพราะว่าไพ่ถ้วยเนี่ยส่วนใหญ่สุภาพเรียบร้อย เป็นที่รักนะครับ คนนู้นคนนี้ครอบครัวเพื่อนฝูงสิ่งต่างๆ มันจะดีเป็นพิเศษสำหรับคนโสดแน่ ใครที่โสดอยู่นะ วันพุธช่วงนี้ต้องบอกว่าจะมีคนรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือว่าใกล้เคียงกันนะครับ เจ้าชายถ้วยนี่อ่อนกว่าได้ด้วยนะ แต่ไม่ชอบนิยมคนแก่ในช่วงนี้ ถ้าเป็นคนเป็นผู้ใหญ่จริงๆ ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่มีความร่าเริง เพราะว่าเจ้าชายถ้วยเนี่ยเขาจะชอบคนร่าเริงสนุกสนานนะครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่จริงๆ ต้องเป็นคนที่แบบสดใสร่าเริง แต่จะเน้นความรักที่เข้ามาแล้วช่วยส่งเสริมกันในช่วงนี้นะครับ แต่การงานต้องบอกเลยว่าคนวันนะครับพุธเนี่ยเป็นคนที่ชิลๆนะครับ มีความรู้สึกการทำอะไรแล้วแต่มันจะมีเรื่องของการงานเนี่ยเข้ามาแบบในเรื่องของการปากต่อปากช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันถือว่ามีความผาสุกในการทำงาน แต่มันจะเน้นตอนเย็นหรือกลางคืนไป เพราะว่ากลางวันเที่ยวพักผ่อนดูหนังฟังเพลงบางคนก็นอน คือมันเหมือนออกแบบชีวิตตัวเองได้เนี่ยคนวันพุธใครเป็นอยู่นะครับ ใครเป็นแบบที่อาจารย์บอกหรือเปล่าเนี่ยแหละดวงนะครับ สุขภาพในช่วงนี้นะครับแปดถ้วยมีบ้างครับสำหรับคนที่อายุมากวิงเวียนศีรษะนะครับ หรือว่าบางทีไม่ได้มากเลยครับ พวกแปดถ้วยมันก็นะครับวิงเวียนศีรษะอ่อนไหวนะครับ ความคิดความรู้สึกแต่มันไม่ร้ายแรงนะไพ่มันเหมือนกับว่าบางคนก็แค่นอนไม่หลับอะ่ะเพราะว่านะครับหลายเรื่องสิ่งต่างๆ บางคนโทรเล่น Facebook หรือว่าทำอะไรต่างๆ ทั้งวันทั้งคืนมาง่วงตอนช่วงเช้าเนี่ยแน่ช่วงเช้า เพราะฉะนั้นจะเป็นแบบนี้ การเงินเข้าซ้ายออกขวานะครับ แต่ก็เอาตัวรอดได้เพราะความสุขนำอ่า ไพ่ใบแรกครับขึ้นมาอู Devil เลยกิเลสกิเลสสูงครับช่วงนี้คนวันพฤหัสอยากรวยอยากถูกหวยอยากมีเงินอยากสารพัดอยากนี่คือไพ่กิเลสนะและต้องรู้จักควบคุมด้วยนะครับเพราะอะไร Devil เนี่ยเจ้าชู้นะครับกิเลสนะครับคนโสดก็ไม่เป็นไรนะครับคนโสดนี่เกี่ยวราภาสีคนนู้นคนนี้คือ Devil ขึ้นมาเนี่ยมีคู่แน่นอนนะครับนี่เข้าพรรษานะ Devil ซะเลยคนวันพฤหัสนะครับใบที่สองครับได้ไพ่สองไม้เท้าช่วงนี้คนวันพฤหัสทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะครับสองไม้เท้าทำงานนู่นทำงานนี่ Devil เนี่ยคือทะเยอทะยานนะก็เรียกว่าทำงานเก่งเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันพฤหัสแล้วทำเกี่ยวข้องกับของกินอาหารขนมนมเนยนะครับจะโดดเด่นเป็นพิเศษพวก Devil เนี่ยรูปรสกลิ่นเสียงมีฝีมือนะใบที่สามครับอ่ะอัศวินดาบต้องบอกว่าขยันมากช่วงนี้คนวันพฤหัสอยากทำอะไรแล้วแต่จริงจังพวกอัศวินดาบเนี่ยกระโดดรุยนะครับพุงพึงพอใจทำอะไรเข็นตัวเองจนกระทั่งเก่งนะครับใบที่สี่ครับได้ไพ่ Strength มีความสามารถเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็เรียนรู้อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่ก็เรียกว่าผสมกับตัวเราเองต้องเก่งให้ได้ Devil อัศวินดาบ Strength สองไม้เท้าไม่อยู่เฉยก็เรียกว่าพัฒนาเพราะฉะนั้นช่วงนี้คนวันพฤหัสทำงานหลายอย่างรวมถึงเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้สองไม้เท้านะครับเกี่ยวข้องกับ Export Import นะครับมาหลายๆคนก็เมื่อไรจะเปิดประเทศเมื่อไรจะอะไรพร้อมแล้วอยากจะทำตรงนู้นตรงนี้นะครับไอเดียความมุ่งมั่น ใบที่ห้าครับสามถ้วยแม่สามถ้วยกับ Devil เด่นเรื่องรักอีกต่างหากเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับคนวันพฤหัสเกี่ยวราภาสีคนนู้นคนนี้นะครับมีโอกาสทีเล่นทีจริงสมหวังอีกนะโอ้เจ้าชู้ที่สุดเลยแล้วเจ้าชู้สมหวังอีกเพราะว่า Devil มาบวกกับสามถ้วยรักพึงพอใจมีเสน่ห์แรงคนโสดก็ไม่เป็นไรหรอกคนมีครอบครัวแล้วช่วงนี้ต้องเอาใจใส่ตัวเองนะยับยั้งกิเลสของตัวเองเพราะว่า Devil เนี่ยรูปรสกลิ่นเสียงมีเสน่หานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าจะค้าขายจะติดต่อจะพูดคุยอะไรในช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าคนวันพฤหัสดวงโดดเด่นนะครับซื้อขายแลกเปลี่ยนพูดคุยนักโฆษณานัก present นะครับแต่ก็ใช้เงินเก่งนะพวก Devil สองไม้เท้า Strength เนี่ยเรียกว่าอยากได้อะไรต้องได้อยากจะซื้ออะไรต้องซื้อก็เรียกว่าบังคับจิตใจตัวเองไม่อยู่แต่ก็สามารถทำได้สุขภาพระวังไว้สักนิดพวก Devil เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเพศนะครับเพราะฉะนั้นใครบางคนซุกซนยังไงแล้วแต่ต้องสวมถุงยางนะครับพวก Devil อัศวินดาบเนี่ยเขาเรียกว่าซุกซนต้องรู้จักป้องกันและถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็ต้องเอาใจใส่เรื่องของมดลูกนะครับช่วงนี้ก็ต้องนะครับตรวจเช็คดูแลนะครับที่ดีที่สุดนะครับอ่ะ มาดูดวงของคนเกิดวันศุกร์ประจำวันพุธที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มาดูซิว่าคนวันศุกร์จะเป็นยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ ห้า ครับ ดูนะครับ ไพ่ใบแรกครับ คนวันศุกร์ช่วงนี้ อัศวินเหรียญขึ้นมาเลย ขอให้ใจใหญ่ครับ ใครที่เกิดวันศุกร์ลุยไปนะครับ ช่วงนี้จะได้ทรัพย์อยู่กับบ้านนะครับ ไม่ว่านะครับ เรียกว่าการเงินได้ทั้งวันเลยนะครับ มีคนโอนเงินให้นะครับ ใจใหญ่ใจถึงค้าขายประสบความสำเร็จล่วง อัศวินเหรียญเนี่ยยิ่งมีดวงเดินทางยิ่งได้ดีนะครับ ใบที่สองครับ เก้าถ้วย อาหารขนมนมเนยของกิน ใครบางคนเดินทางไปทำบุญบ้านเกิด หอบข้าวของสิ่งต่างๆนะครับ กลับมาฝากเพื่อนร่วมงานมาฝากคนนู้นคนนี้ นี่เก้าถ้วยเขาเรียกว่าอาหารความสุขนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ ใบที่สามครับ เจ็ดเหรียญ โอ้โห ต้องบอกว่าช่วงนี้คนวันศุกร์ดวงดีนะครับ การเงินการทองมีรายรับ มีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย หรือว่าการซื้อสินทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ ข้าวของสิ่งต่างๆ เรียกว่าดวงเงินใหญ่นะครับ ใบที่สี่ครับ เก้าดาบนะครับ บริจาคนะครับ เห็นอกเห็นใจคนนู้นคนนี้ มีดวงไปงานศพเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าคนวันศุกร์ในช่วงนี้ช่วยเหลือนะ ไม่ได้เป็นสิ่งร้ายนะ เพราะว่าไพ่โดดเด่นเป็นใบแรก แต่เพียงแต่มีเก้าดาบด้วย คือแปลความหมายว่าอาจจะไปเยี่ยมคนนู้นคนเจ็บคนป่วย รวมถึงบริจาคทานให้กับคนพิการคนลำบาก ใบที่ห้าครับ ห้าไม้เท้า การงานในช่วงนี้มีโอกาสเปลี่ยนงานนะครับ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงในทางด้านที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นใครวันศุกร์นะครับ อยากได้งานใหม่ อยากอะไรต่างๆ ช่วงนี้มีเข้ามานะครับ ด้านความรักครับ ในช่วงนี้ต้องบอกว่าจะมีดวงของคนโสดนะครับ จะมีดวงของผู้ใหญ่เจ้าเนื้อผิวขาวฐานะดี จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล แต่เป็นคนที่มีตำหนิมาแล้ว พ่อไม้แม่ไม้ลูกติดได้ด้วย แต่เป็นคนเก่งคนขยันส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วต้องระวังคำพูดสักนิดหนึ่ง ช่วงนี้ห้าไม้เท้าเก้าดาบนะครับ ทะเลาะจิกกัดขุดคุยเรื่องเก่าๆมาเสียดสีกัน เพราะฉะนั้นมันจะเหนื่อยใจ เพราะฉะนั้นอยากให้คนวันศุกร์ช่วงนี้ชมคนรักสักนิดหนึ่งสำหรับคนที่มีคู่แล้ว สำหรับสุขภาพช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวข้องกับหัวเข่า การปวดเมื่อย โดยเฉพาะคนกินเก่งทานเก่ง น้ำหนักเยอะช่วงนี้มีโอกาสเป็นเกาต์ความดงความดันได้ ต้องเอาใจใส่นะครับ คนวันศุกร์มาดูครับคนวันเสาร์ในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันเสาร์ที่นะครับ นะประจำวัน พุธที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า คนวันเสาร์ครับ ได้ไพ่อัศวินเหรียญอีกแล้วครับ ช่วงนี้รับทรัพย์ตลอดนะครับ การเงินการทองเรียกว่าบางคนถูกหวยมามีโชคดีนะครับ นี่อัศวินเหรียญรับทรัพย์มาแล้วนะครับ อ่ะใบที่สองครับห้าถ้วย ช่วงนี้ต้องระวังความรักครับ คิดเล็กคิดน้อยคอตกเลย ใครบางคนก็ไม่ได้คิดอะไรร้ายหรอกนะครับ การเงินการทองในช่วงนี้นะครับ ต้องบอกว่ามักจะสอนคนรักใช้จ่ายทำอะไรต่างๆ ให้เป็นในช่วงนี้หรือว่าสนับสนุนกันก็ได้เพราะอัศวินเหรียญเนี่ยเป็นการลงทุน เป็นการตัดสินใจเอ๊ะทำอย่างนี้อย่างนี้จะดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรากับคนรักต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วย ราชินีดาบ ช่วงนี้ถ้ามีความคิดความหนักแน่นอยากจะทำอะไรรุยไปเลยครับ จะได้ดีครับ ใบที่สี่ครับสิบไม้เท้า ความขยันต้องบอกว่าคนวันเสาร์ทำงานหามรุ่งหามค่ำเลยนะครับ ใบที่ห้าครับสองถ้วยนะสำหรับคนโสดครับ จะมีดวงของความรักเข้ามาจากแดนไกลในช่วงนี้นะครับ ใครที่นะครับเกิดวันเสาร์และโสดอยู่นะ จะมีดวงของคนที่มาจากแดนไกลนะครับ มีฐานะการเงินการทองที่ดี จะมาส่งดวงคนวันเสาร์ทั้งผู้ชายวันเสาร์ผู้หญิงวันเสาร์หรือแม้กระทั่งเพศที่สามวันเสาร์มีความรักแน่ สุขภาพครับ ราชีดาบห้าถ้วยในช่วงนี้ต้องกินยานะครับ ใครมีโรคประจำตัวต้องมีระเบียบมีวินัยนะครับ ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษ